เมื่อพูดถึงเทรนด์โลกในอนาคตและอาชีพที่กำลังจะเปลี่ยนไปโควิด สิบเก้า โลกของเราจะเป็นยังไง แน่นอนว่าเป็นคำถามที่เปิดกว้างและยังสามารถตอบได้หลากหลายมุมมองอีกด้วยนะคะ อย่างน้อยก็เพื่อเป็นประโยชน์ในการปรับตัวให้เหมาะสมกับแนวโน้มที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตค่ะ สวัสดีค่ะน้องๆ สำหรับบทเรียนนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงเรื่องของโลกยุคใหม่หลังโควิดนะคะ ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางไหน จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วเราจะใช้ชีวิตกันยังไง สิ่งแรกที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดก็คือเทรนด์แห่งอนาคตนะคะ จะมีอะไรบ้างไปชมกันพร้อมๆกันค่ะ อันแรกนะคะก็คือ digital economy หรือว่าเศรษฐกิจดิจิทัลนะคะ เดี๋ยวนี้เราเปลี่ยนพฤติกรรมมาใช้เทคโนโลยีดิจิทัลกันมากขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกินการเล่นหรือว่าทำงานทุกอย่างอยู่ในโลกออนไลน์ทั้งหมดนะคะ อย่างช่วงนี้นะคะก็จะมีการทำงานอยู่ที่บ้านกันมากขึ้น การทำธุรกิจออนไลน์ก็มากขึ้น ซึ่งเป็นการนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยเสริมประสิทธิภาพ แล้วก็สร้างมูลค่า สังเกตดูจากหลายๆธุรกิจในตอนนี้นะคะ มีการเติบโตขึ้นสูงอย่างก้าวกระโดด เช่นธุรกิจอีคอมเมิร์ซ ส่วนอันที่สองก็คือ Care Economy หรือว่าเศรษฐกิจใส่ใจนะคะ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่ามันคืออะไร ที่ได้ยินกันบ่อยๆ ก็คือ well-being wellness health นะคะ คนเนี่ยตระหนักถึงความสำคัญของสุขภาพกายและใจกันมากขึ้น แม้ว่าธุรกิจที่เกี่ยวข้องเช่นสปา ฟิตเนส จะซบเซาไปบ้างในช่วงนี้ แต่ก็น่าจะกลับมาฟื้นตัวและเติบโตได้หลังจากนี้นะคะ และอาจจะกลับมาเป็นเทรนด์ใหม่อีกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นสปา ฟิตเนส ธุรกิจอาหารเพื่อสุขภาพเป็นต้นค่ะ อันสุดท้ายก็คือ Green Economy นะคะ หรือว่าเศรษฐกิจสีเขียว ถือเป็นเศรษฐกิจขนาดใหญ่ เพราะคนเริ่มมีความตื่นตัวด้านสิ่งแวดล้อมมากขึ้น ตอนนี้มีหลายๆ อย่างที่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของเรามาก ดังนั้น ธุรกิจรถยนต์ไฟฟ้าและพลังงานทางเลือกจึงเติบโตได้อย่างรวดเร็วค่ะ คาดว่าโลกใหม่หลังโควิดนี้นะคะ เราทุกคนจะต้องใช้ชีวิตที่เปลี่ยนแปลงเข้าสู่สิ่งที่เรียกว่าความปกติใหม่หรือว่า New Normal เป็นยุคของการปรับตัวสู่ความยั่งยืน และเป็นตัวเร่งเทรนด์แห่งการเปลี่ยนแปลงโลกแห่งอนาคต ในบทเรียนถัดไปนะคะ เราจะมาทำความรู้จักกับ สิบ อาชีพที่อาจจะเป็นที่ต้องการเพิ่มมากขึ้น ไปติดตามกันต่อเลยนะคะ